ดีครับวันนี้เราอยู่กันที่กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก
ค่ะ บ้านโนนกอกวันนี้เรามาทำอะไรกันหรอคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษานะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ของกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกนะคะว่ามีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังได้แล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาถามท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะว่าจุดเริ่มต้นของกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกนี้เป็นมายังไงครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ นายอภิชาติพลบัวไขครับ ที่ปรึกษาสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ ปราชญ์ชาวบ้านประจำปี 2559 โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ศิลปินโอท็อปปี 2560 โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และปราชญ์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงนะครับ ประจำปี 2563 88 บาททั่วประเทศไทย และตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนกอกนะครับ ครับจุดเริ่มต้นของกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกนะครับ ก็คือมันเกิดจากการทำงานวิจัยนะครับ ในตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านไปศึกษารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต คือปริญญาโทนะครับ ของม.พิษณุโลก แล้วตอนนั้นในการทำงานวิจัย เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้นำหมู่บ้านเนี่ย คุณจะทำอะไรให้กับชุมชน ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เลยคิดออกว่าเราอยากจะสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน
ครับ
นะครับ อาชีพที่ผู้ใหญ่บ้านอยากเห็นมากที่สุด ตอนนั้นก็คืออาชีพการทอผ้า เพราะว่ามันไม่มีในบ้านโนนกอกแล้ว
ครับ
นะครับ นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นเป็นจุดประกายในการที่จะทำกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกครับ
ครับครับแล้วก็สำหรับวัตถุประสงค์นี้เป็นมายังไงครับ
ครับ วัตถุประสงค์นะครับเพื่อนะครับให้ชาวบ้านเนี่ยมีอาชีพที่อยู่ในชุมชนไม่ต้องออกไปทำงานที่อื่น
ครับ
นะครับสองก็เพื่อให้อนุรักษ์สืบสานและภูมิปัญญาในท้องถิ่น คือการทอผ้าเนี้ยนะครับ การทอผ้านี้ให้กลับคืนมาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็สานต่อพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นะครับ
ครับ
ที่ว่านำศาสตร์พระราชามาปรับประยุกต์ใช้ให้กับชุมชน แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับที่พระองค์ทรงเล็งเห็นเกี่ยวกับเรื่องการทอผ้าของชุมชนนะครับ ตรงนั้นนะครับเป็นจุดประสงค์ที่อยากให้ชาวบ้านมีอาชีพ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญา แล้วก็อนุรักษ์ทำเป็นงานอาชีพเสริมนะครับ แต่ก่อนเป็นอาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักแล้วนะครับนั่นแหละครับเป็นจุดประสงค์ที่ต้องการที่สุดนะครับ
อ๋อครับครับสำหรับกลุ่มทอผ้าที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเราสามารถนำจำหน่ายได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับผ้าทอนะครับก่อนอื่นจะต้องอธิบายให้ทราบก่อนว่าเราไม่ใช่มีแค่ช่างทออยู่ในโนนกอกตรงนี้นะครับ เราขยายไปทั่วทั้งตำบลแล้วก็ไปต่างอำเภอด้วย ตอนนี้มีช่างทอทั้งหมด 180 กว่าช่างทอ
ครับ
ผ้าทั้งหมดนะครับเขาจะนำมารวมกันอยู่ที่บ้านโนนกอก
ครับ
ตรงนี้นะครับ และการตลาดจะมีอยู่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกก็คืออยู่ที่หมู่บ้านเลย
ครับ
นะครับ ช่องทางที่ 2 ก็คือหน้าเพจนะครับ ช่องทางที่ 3 คือไลฟ์สด
ครับ
นะครับไลฟ์สดกำลังดังตอนนี้นะครับ ส่วน รายได้นะครับต่อเดือนนะครับ ในการทอผ้าทั้งหมดแล้วประมาณ 4 ล้านกว่าบาทต่อเดือนครับจากช่องทางไลฟ์สดก็ 4 ล้านครับแล้วก็หน้าเพจ ยังไม่รวมหน้าเพจนะครับ แต่นี่เราเฉลี่ยว่าประมาณ 4 ล้านบาทครับนี่ครับผ้าทอทั้งหมดก็จะมาจำหน่ายตาม 3 ช่องทางนี้
อ๋อ ครับแล้วก็คำถามสุดท้ายนะครับกลุ่มทอผ้าเนี่ยเราแบบมันมาในการท่องเที่ยวได้ยังไงครับ
ครับ ครับผมเขาบอกว่าอาชีพที่จะยั่งยืนที่สุดนะครับ ก็คือการทำอะไรอยู่ที่หมู่บ้านตัวเองนะครับหรือก็เป็นหมู่การท่องเที่ยววัฒนธรรม มันจะยั่งยืนให้กับชุมชนนะครับ ตรงนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านก็เลยคิดว่า ภูมิปัญญาเราที่สวยงามนะครับ คือการทอผ้าพวกกี่ทอผ้าเนี่ยน่าจะเป็นจุดสำคัญที่ให้นักท่องเที่ยวมีได้มาเที่ยวตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นจาก ให้มาดูงานที่กลุ่มก่อน แล้วขยายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
ครับ
ตอนนี้บ้านโนนกอกนะครับได้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ติด1ใน 140 หมู่บ้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรายการในหลายรายการมานะครับ ตอน ก็คือว่าอย่างศาสตร์พระราชาเรานำมาสู่การท่องเที่ยวนะครับ ก็ผลปรากฏว่าประสบผลสำเร็จ
ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะขนาดติดโควิดนะครับติดโควิดก็มีมาบ้างนะครับ แล้วก็อีกสำคัญที่สุดที่เป็นกำลังให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวคือกลุ่มนักศึกษานะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มนักศึกษาทุกท่านทุกกลุ่มที่มานะครับ เพราะว่ากระบอกเสียงหรือน้องๆเอาไปทำงานกลุ่มเนี่ยครับ มันทำให้เป็นการประชาสัมพันธ์หมู่บ้านอีกอย่างหนึ่งนี่แหละครับการประชาสัมพันธ์ที่ดีก็คือการร่วมกิจกรรมของนักศึกษานะครับต้องขอขอบพระคุณด้วย
ครับ
ครับผม
ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนกอกบ้างนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ทราบว่าอุปกรณ์ในการทอผ้ามีอะไรบ้างเหรอคะ
มีฟืมมีกำสวย มีเผานี่แหละจ้ะนี่ไม่เหยียบนี่
แล้ว
ก็ได้
ฝ้ายทำมาจากอะไรเหรอคะ
ไหม นี่ไหมจ้ะไหม
อ๋อค่ะ
ไหมมะยอมบัว
สีแต่ละสีเอาจากพืชอะไรคะแม่
สายบัว อันนี้สายบัวสดใส่ปูนแห้งจะออกเป็นสีขี้ม้า
ถ้าเป็นสีม่วงล่ะแม่
สีม่วงก็เป็น อันสีสดมันแม่ล่ะกีบมันแม่
อ๋อ กีบบัว
จ้าใส่น้ำบักนาวแม่ลูก
อ๋อ
เมื่อนี้มันบ่เฮ็ดแล้วบ่เห็นมาบ่เฮ็ด
ค่ะ
อันมาตอนเฮ็ดก็สิได้รูปนำอยู่ จ้ะ ทายอยู่เพิ่นก็ที่เพิ่นตำอยู่นี่เรียกสีบัวนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อที่เลยสีเหลืองอยู่
จ้า จ้านั่น สินมีอันนั้นผาคิดเพิ่นนั่นสีบัวหมด
ค่ะ
สีทองสีปอน สีปอนเงินน่ะมันจะเป็นสายสดถ้าสีทองน่ะมันจะเป็นสายแห้งสีแห้ง